สอนใช้วอใส่ซิม Inrico T700 วิธีการใช้งานง่ายมาก ไปดูกันเลย ลำดับแรกให้กดปุ่มเปิดเครื่องนะคะ หน้าจอจะแสดงผลแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ตัวเครื่องกำลังค้นหาเครือข่ายอยู่นะคะ หลังจากนั้นหน้าจอจะแสดงชื่อของเครื่องที่เราใช้งานค่ะ ถ้าต้องการเลือกดูเมนูให้กดปุ่มโอเคนะคะ สามารถกดปุ่มลูกศรขึ้นลงเพื่อเลือกดูได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการสื่อสารแบบเดี่ยวหรือว่า private นะคะ กดไปที่เมนู กดปุ่มลูกศรเลื่อนไปที่ Member ค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่มโอเค หน้าจอจะแสดงรายชื่อของแต่ละเครื่องนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะคุยกับใครเป็นการส่วนตัว เมื่อเลือกได้แล้วกดปุ่มโอเคอีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม PTT ทางด้านซ้ายมือ กดค้างไว้และพูดได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการสื่อสารแบบกลุ่มนะคะ กดไปที่ปุ่มเมนู หรือว่าปุ่มโอเคค่ะ เลือกกลุ่มและกดปุ่ม Confirm อีกครั้งค่ะ หน้าจอจะแสดงชื่อกลุ่มที่เราตั้งไว้นะคะ หลังจากนั้นกดปุ่ม PTT ทางด้านซ้ายมือเพื่อพูดได้เลยค่ะ จะสังเกตว่าเมื่อเราคุยกันเป็นกลุ่มทุกเครื่องก็จะได้ยินพร้อมกันนะคะ ส่วนวิธีการล็อกปุ่มนะคะ ให้กดปุ่มเมนูค้างไว้ค่ะ ด้านบนจะขึ้นรูปกุญแจคือการล็อกนะคะ ส่วนวิธีการปลดล็อกก็เหมือนกันเลยค่ะ กดปุ่มเมนูค้างไว้ รูปกุญแจหายไปคือการปลดล็อกค่ะ วิธีใช้งานมีเพียงเท่านี้เลยค่ะ ใช้งานง่ายมาก คลิปหน้าอยากให้เรารีวิวตัวไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ